ายค่ะ
ครับเห็นทักเข้ามาซั่นดอกหว่ามีแนวดีมาบอกว่าซั่นดอก
มีอยู่มีอยู่หลาย
ครับ
มีแนวบอกกะความฝันนั่นล่ะ
ครับผม วันที่
จ้ะ
22เนาะ
จ้ะ
ครับผมพี่น้อง FC เพิ่นก็ ทักมาหลายว่าวันที่22แน่นอนฟันธงเนาะ
จ้ะ จ้าก่อนอื่นเนาะก่อนอื่นแม่ล่างก็สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ
FC ทุกคนค่ะค่ะ
ครับ
นึกว่าบ่ทันได้อ่าน
มายืนยันคือเก่าเนาะวันที่22ไปแน่นอน
ค่ะแม่นค่ะ
ครับผมเรื่องช้างนะครับได้คุย กันกับคนกับช้างแล้วบ่
อ๋อคุยเรียบร้อยแล้วค่ะก็คือ มื้อนี้เนาะเพิ่นเป็นธุระให้
ครับ
แม่ล่างก็ขอขอบคุณ ทางแอดมินของ
ครับคนกับช้าง
คือทับซ่า
ครับ
แล้วก็คนสุรินทร์ทีวีเนาะค่ะ
ครับ
ขอบคุณเพิ่นมื้อนี้เนาะเพราะว่าเพิ่นก็แล่นซอยค่ะ
ครับ
ขอบคุณเพิ่นได้หลาย
ครับผม
ที่ว่าเพิ่นเป็นสะพานบุญให้ไปถามสร้างเนาะค่ะ
ครับ
สร้างก็ได้ สี่เชือกด้วยค่ะเพิ่นแถมมานำ
ไม่ที่แรกคือตั้งงบไปสอง
ค่ะตั้งไปสองแต่ว่าเพิ่นแถมให้ไหมค่ะเพิ่นไปเอาบุญนำเนาะ
อืมคนกับช้างแถมให้คนกับช้างแถมให้บ่
ค่ะ กะพี่น้องเพิ่นไหมค่ะพี่น้องเพิ่นเนาะ
อืม
จ้าพี่น้องเพิ่นอันนี้ก็แม่ล่างได้ยินแต่เพิ่นคุยกับน้องแต้วเนาะ
ครับ
ค่ะเพราะว่าเพิ่นว่าให้มันเป็นคู่ซะยาวชีกเถาะเพิ่นว่าเนาะค่ะ
อืม
ก็คือแต้วก็คือ ได้สร้างสี่เชือกเนาะค่ะ
ตั้งสี่เชือก
ค่ะ
ครับผมวันที่ 22
ได้สร้างสี่เชือก
วันที่
ค่ะแล้วก็ได้ของ
22
ค่ะ แต่ของยาวนำเนาะค่ะของยาวก็คือคนสุรินทร์ทีวีเพิ่นเป็น สายบุญให้ประสายบุญที่ว่าเพิ่น ไปแนะนำหา
ธุระให้เนาะ ครับผมมีธุระให้เนาะ
จ้ะ
ครับ
จ้ะก็ขอบคุณเพิ่นค่ะ
ครับผม
ของยาวเพิ่นกะเพิ่นว่าเพิ่นกะ เด่นดีเด้อค่ะเพิ่นว่าเพิ่นกะติดหนึ่งคือกันค่ะแถวแถวเขตบุรีรัมย์เฮาเนาะ
อืม
เพิ่นกะจังไปเบิ่งเนาะว่าสิเป็นจังไดเนาะค่ะผลงานของเพิ่นออกมาสิเป็นจังไดเนาะ
ครับ
ค่ะเพิ่นก็มั่นใจของเพิ่นคือกันเนาะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ครับผมวันที่22เด้อ FC นะครับผมไป นะครับไปรอแม่ร่างนะครับกับน้องแต้วนะครับไปรอโชคกัน ในวันที่22
ค่ะ
ครับ
เมื่อนั้นก็มี จะมีเป็นโรงทานเนาะค่ะมีโรงทานแล้วก็จะมีกองเหย้ามีสร้างมีโรงทานแล้วก็จะมีโปรยทานคือเก่าค่ะ
ครับผม
ก็จะมีพิธีเนาะค่ะพิธีตอนเช้าเนาะ
ครับ
มีพิธีตอนเช้าก็สิมีเป็น บวงสรวงก็คือว่าเป็นเปิดภูมิเนาะค่ะคือเก่าที่พ่อปู่เพิ่นเคยเฮ็ดเนาะค่ะ
ครับ
ค่ะพิธีกรรมทุกอย่างเนาะก็ต้องเปิดภูมิเปิดสถานที่ตรงนั้นเนาะค่ะให้ ภูมิที่เจ้าทางเพิ่นได้เปิดให้เฮาจังสิได้มีโชคมีลาภลอยกันเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ค่ะ
กลับมาดังเปรี้ยงป้างอีก
แม่ล่างก็ขอเชิญ ค่ะ
ครับ
แม่ล่างขอเชิญชวนให้ FC ทุกๆท่านเด้อค่ะที่อยู่ไกลหรือไกลเด้อค่ะ ให้มาร่วมเอาบุญนำกันเนาะค่ะเนาะ ให้มาร่วมเอาบุญนำกันให้มาเป็นสะพานบุญนำกันเด้อค่ะหรือว่า ท่านใดเพิ่นมาบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นมาบ่ได้ก็ มาร่วม คนละเล็กละน้อยนะคะแล้วแต่จิตศรัทธาเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ให้มาร่วมกับพ่อปู่หลวงอุดมเฮาพ่อปู่หลวงอุดมตาจันตาเซ่ยายมี่เนาะค่ะเพิ่นมักม่วนเด้อค่ะ ให้มาร่วมบุญนำกันมื้อนั้นค่ะมากันหลายๆเด้อค่ะมาหลายๆยิ่งดี มื้อนั้นสิมีที่เด็ด
อืม
มีที่เด็ดแน่นอนคือเก่า เด้อค่ะแม่ล่างมั่นใจสูงแฮงอีหลีงวดนี้แม่ล่าง
ครับ
มั่นใจแฮงกว่าเก่าก็สองงวดที่ผ่านมาเด้อค่ะ
อืม
มั่นใจแฮงอีหลีงวดนี้
ขอให้แตกขอให้แตกสามตัวเนาะงวดนี้
ค่ะ แม่นค่ะ
ขอให้แตกสามตัว
เมื่อคืนเด้อค่ะ เมื่อแม่ล่างฝันเนาะค่ะ
ครับ
แม่ล่างฝันจังซี่เด้อค่ะ FC ฝันว่าตำรวจจับ
อืม
คือจับคือเก่าหลายก็เก่าตำรวจมาเป็นขโยงเลยบาดนี้
อืม
คือจับตำรวจมาแบบโอ้โหจักรถหยังตัวหยังไหมค่ะมาเอาแม่ล่างกับน้องแต้วเด้อค่ะมานำจับมาแล่นแล่นจับว่าซั่นไหมค่ะแล่นจับแล่นคุบแล่นจับไหมค่ะ
ครับ ครับ
แม่ล่างก็เลยว่าเป็นนิมิตที่ดีเด้อค่ะความฝันเนาะ
ครับ
ในฝันเพิ่นก็เลยว่า ข่อยนำหาเจ้าอีกแล้วคนคนเดิมนี่ล่ะนี่เจ้านี่ล่ะเพิ่นว่าเนาะค่ะเพิ่นจับมือแม่ล่าง ใส่อันตลับมือเด้อค่ะใส่ตลับมือเพิ่นก็เลยว่าไปไปเจ้าไปไปเพิ่นมาบาดนี้เขาบ่ใส่ตลับมืออย่างเดียวเด้อเขาสิใส่โซ่ให้พร้อมเพิ่นว่าไหมค่ะใส่ฮอดโซ่แม่ล่าง
<chuckles> อืม
เป็นแบบใหญ่เลย
ครับ
บาดนี้ ตาจันตาเซยายมี่เนาะค่ะยายมี่เพิ่นปลูกกล้วย
อืม
ปลูกกล้วยอยู่ที่หลักกิโลในความฝันหลังจากที่ว่าแม่ล่างฝันว่าถูกจับเนาะค่ะ
ครับ
ยายมี่เพิ่นปลูกกล้วยอยู่ที่หลักกิโลเลี้ยงอุยหุยอยู่เต็มเลยค่ะเต็มเป็นป่าเลยไหมค่ะยายมี่ปลูกไหม
อืม
แล้วก็หลักกิโลนั่นก็คือจังมันมีจัง ที่ว่าเป็นคล้ายๆคือจังมีต้นบักหว้าไหมค่ะแต่ว่าแม่ล่างบ่ฮู้หรอกภาษาไทยเขาเอิ้นอิหยังเนาะ <laughs> มีต้นบักหว้าสุกแล้วแล้วก็ต้นบักไฟไหมค่ะบักไฟเลี้ยงเต็มเลยไหมค่ะอยู่ที่หลักกิโลเด้อค่ะ
ครับ อืม
นี่แหละคือความฝัน
ครับ
เราบานี้แม่ล่างก็เลยมาคิดมาเนาะค่ะ งวดสิมาแม่ล่างคิดว่าเด้อค่ะว่า ปังปังก็เก่า เป็นนิมิตที่ดีเลิศที่ดีกับความฝันของแม่ล่างเนาะค่ะเนาะ
ครับ ถ้าแม่นตีเลขตีตัวใดน้อยเนาะ <chuckles>
<laughs> คันแม่นตีเลขเนาะค่ะมื้อนั้นแม่ล่างก็บ่ทันได้ฟันธงดอกค่ะ
อืม อืม
เพราะว่า
อืม
เป็นแค่ว่าแนวทางเนาะค่ะมื้อนั้นเนาะ
ครับ
แต่ว่าสิให้แม่ล่างตีตอนนี้แม่ล่างก็บ่ทันตีดอก แต่ว่าให้แม่ล่างสิขอเชิญชวนดีกว่า
ครับ
เชิญชวน FC เด้อค่ะ อาจจะอยู่ไกลหรือว่าอยู่ไกลเนาะค่ะหรือว่าอยู่ต่างประเทศก็ให้มา ร่วมเอาบุญเนาะค่ะให้มาเป็นสะพานบุญนำกันกับแม่ล่าง หรือว่าพ่อปู่หลวงอุดมเด้อค่ะ ท่านใดอยากมาชื่นชมบุญบารมีหลวงพ่อปู่อุดมเฮานะคะเนาะหรือว่าตาเซหรือว่ายายมีนะคะเนาะ
ครับ ครับ
ให้มาด้วยตัวเองมันดีเด้อค่ะมาล่ำ
ครับ
มื้อนั้นให้มาเบิ่งช้างเด้อค่ะช้าง
ช้างสี่เชือก
เพิ่นว่า
ช้างสี่เชือกมันก็สิ94แหล้วผมว่า ฝันเห็นยายมีปลูกกล้วยก็49 94มันก็ถูกแล้วล่ะผมว่าน่ะ เนาะ <chuckles>
แต่ว่า เพิ่นก็เว้าเนาะค่ะแม่ล่าง น้องแต้วเพิ่นว่ามื้อนั้นเพิ่นสิประดับช้างให้งามที่สุดเด้อค่ะเด้อ
อืม
FC มาเบิ่งเด้อค่ะเด้อมาเบิ่งก็สิมี กิจกรรมมื้อนั้นเนาะค่ะ ก็จะมีโรงทานเด้อค่ะ มีโรงทานแล้วก็จะมีโปรยทานเนาะค่ะ แล้วก็จะมีกลองยาว
ครับ
มื้อนั้นเนาะตั้งแม่ล่างสิทำพิธีตั้งแต่เที่ยงขึ้นไปค่ะทำพิธีเนาะ
ครับ
ค่ะ ทำพิธีเที่ยงขึ้นไปแล้วก็FC หรือว่า ท่านใดเด้อค่ะ เพิ่นอยากมาร่วม เอาลงทานมาลงเด้อค่ะมาร่วม
ครับ
เอาบุญนำกัน แม่ล่างยินดีค่ะ
ครับผม
ยินดีมากันหลายๆมื้อนั้นเด้อค่ะ
ครับ
มากันหลายๆยินดี ถามว่า แม่ล่างมั่นใจคือเก่า ที่เด็ดตัวเลข ดีบ่ดีเข่าสามตัวอีกก็เป็นไปได้
ครับผม
เด้อค่ะ
ครับ
มื้อนั้นเนาะ
ครับผม
ค่ะ
โอเคครับผมมื้อนี้เอาความฝันมาก่อน นะครับช้างสี่เชือก
ค่ะ ค่ะ
ยายมีปลูกกล้วยนะครับก็สิ 94 49ล่ะผมว่า
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เนาะ
อันนี้แค่แบบ
94 49เด้อผมตีเองเดะ
ค่ะ
ครับผม
ค่ะ อันนี้ก็คือเป็น นิมิตที่ฝันที่ดีเนาะค่ะเนาะแม่ล่างกับภาวนาเนาะค่ะ
ครับ
ภาวนางวดสิถึงนี่เด้อค่ะ ให้ได้เขาปิ้น
ครับ
แตกสามตัว เด้อค่ะ แม่ล่างภาวนา อยากให้ลูกศิษย์ลูกหาหรือว่าแอดมินเด้อค่ะ ทั่วโลก หรือว่าจะอยู่ต่างประเทศเด้อค่ะ หรือว่าจะอยู่แถวเขตในกรุงเทพแถวแถวเฮานะคะทั่วโลกเนาะ
ครับ
ผู้เพิ่นได้ยินบ้างที่ได้เว้าออกสื่อเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ให้ติดตาม แม่ร่างหลวงพ่อปู่อุดม หรือว่าน้องแต้วเด้อค่ะ หรือว่าให้ติดตามทางช่องของพี่คำพองนะคะเนาะ
ครับ
หรือว่าน้องบ้านเนาะค่ะ หรือว่าไอ้คนสุรินทร์ทีวีเนาะค่ะ หรือว่าไอ้บ่าวที่ แล้วก็ไอ้บ่าวทิดแก่นเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ทีมงานของเพิ่นทุกๆท่านค่ะ
ครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับผม โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ค่ะ